ปศุสัตว์จังหวัดหนองคายก็ได้จัดอบรมเกษตรกรต้นแบบตามโครงการเกษตรกร Smart Farmer ด้านปศุสัตว์หวังพัฒนาเกษตรกรด้านปศุสัตว์ให้เป็นเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer ครับ ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย นายยุทธนาเริงณรงค์ปศุสัตว์จังหวัดหนองคายเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมเกษตรกรต้นแบบ ภายใต้โครงการเกษตรกร Smart Farmer ด้านปศุสัตว์เพื่อเป็นการพัฒนาเกษตรกรด้านปศุสัตว์ให้เป็นเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer ที่มีความรู้ในเรื่องปศุสัตว์ที่ทำอยู่ มีความสามารถในการวิเคราะห์เชื่อมโยงและบริการจัดการผลิตและการตลาด โดยใช้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจ มีความสามารถถึงคุณภาพสินค้า และความปลอดภัยของผู้บริโภค มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เป็นกำลังใจสำคัญในการเข้าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ที่มีความรู้ความสามารถแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้ ซึ่งจะสามารถช่วยให้ยกระดับคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ และมีความภูมิใจในความเป็นเกษตรกร อีกทั้งยังพัฒนาให้มีความรู้ด้านการบัญชี และสามารถนำข้อมูลทางบัญชีไปใช้ในการวางแผนประกอบอาชีพ เพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองคายได้ฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติในเรื่องของการจัดทำบัญชีเกษตรกร การจัดการปัจจัยการผลิต การแปรรูป การเพิ่มมูลค่า ข้อคิดในการประกอบอาชีพ การลดต้นทุนการผลิตอาหารสัตว์ ให้แก่เกษตรกรต้นแบบกลุ่มผู้เลี้ยงไก่ไข่ ไก่พื้นเมือง สุกรและวัว โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเกษตรกรต้นแบบที่ผ่านการคัดเลือกจากอำเภอเมืองท่าบ่อ โพนพิสัย เฝ้าไร่ศรีเชียงใหม่ และอำเภอสักไครรวมทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบ ราย เข้ารับการอบรม โดยแยกเป็นโครงการพัฒนาเกษตรกรสู่ Smart Farmer หนึ่งร้อยหกสิบ ราย โครงการเพิ่มรายได้เกษตรกร สี่สิบ ราย และโครงการสร้างและพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่อีก สี่สิบ รายครับ